สวัสดีครับผมพี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับ บัดนี้ ปีใหม่นะครับเริ่มใหม่นะครับผมจะทำการ แนะนำใหม่แบบใหม่นะครับเริ่มตั้งแต่การหัดเล่นพิณเบื้องต้นนะครับตั้งแต่หัดได้เป็นเลยนะครับ ก็จะมีประโยชน์สำหรับสมาชิกใหม่นะครับส่วนอาจารย์เพิ่นที่พอเป็นแล้วหรือเก่งแล้วจั่งซี้ก็ นำไป สืบทอดต่อให้ลูกหลานก็ได้นะครับถ้าก็อยากมีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับการเล่นพิณก็คือการ ตั้งสายพิณนะครับ อันมือใหม่นี่สิฟังบ่ออกนะครับ เหล้าขวดหนึ่งตึงตึงตึงนี่สิฟังบ่ออกนะครับความจำเป็นคือต้องมี tuner นะครับ tuner นะครับ นะครับ อันนี้ทานอยากอ่อนแน่ละผมใส่โดนแล้ว ต้องหาซื้อนะครับ tuner ต้องหาซื้อนะครับ ถ้าเกิดหายากนะครับผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ ของสีแดงนะครับนะที่ผมมีนะครับมีจำหน่ายบ่ได้ขายนะครับแต่มีจำหน่ายถ้าเกิดความสะดวกก็สั่งนำผมเลย มาเบิ่งนะครับการเล่นเราก็ต้องหาพิณมานะครับพิณก็น่าจะเป็น โปร่งหรือโปร่งไฟฟ้านะครับเราจะเล่นเสียงโปร่งก่อนเพื่อความ บ่ให้เกิดความรำคาญจากคนรอบข้างนะครับ หรือในบ้านอยู่ในบ้านเจ้าของที่ก็ไฟฟ้าได้แต่เปิดได้ค่อยเอาการเล่นนะครับผมสิให้หัดก่อปิกก่อนนะครับเราจะมีอยู่3สายการจับปิกบัดเมื่อเบิ่งการจับปิก จับออกไปจังซี่นะครับ ให้มือจับตรงๆซี่เลย นิ้วชี้กับนิ้วโป้ครับจับให้มันๆนะครับจับซี่นะครับจังซี่แล้วก็งอเข้าหาเจ้าของ มันจะขึ้นมาอัตโนมัติเองนะครับมันจะเอียงขึ้นมาอัตโนมัติเลย เห็นบ่ครับจับปึ๊บจังซี่นะครับจับธรรมดาแล้วงอเข้ามาหาเจ้าของ งอเข้ามานี่ หักเข้ามาหาเจ้าของนะครับเบิ่งนะครับหักเข้ามาหาเจ้าของ ปิกมันจะเอียงขึ้นอัตโนมัติครับอัตโนมัตินะครับ นะเห็นบ่ผมเห็นบ่ครับ นี่เนาะเห็นเนาะ นี่ครับเห็นบ่เห็นเนาะเนี่ยเอียงนะครับเนี่ยคือการ สอนเด็กน้อยนะครับจากประสบการณ์2ปีที่สอนมานะครับ มาอยู่ผมลูกศิษย์ประมาณ40คนนะครับ ก็เป็นเบิร์ดนะครับเด็กน้อยในหมู่บ้านเรียนเป็นเบิร์ดทุกคนนะครับ เดี๋ยวมันถ่ายทอดต่อนะครับ วันนี้การวางมือนะครับการก่อนจะก่อปีกนะครับให้เอานิ้วซี่เนี่ยนิ้วก้อยนะครับ ตั้งกับพิณนะครับ ตั้งกับพิณ ตั้งให้มันนะครับอย่าให้มันหลุดตั้งให้มันเอาถนัดเจ้าของ มือกับงอคือเก่าพยายามให้ได้ครับมันพยายามให้มันเป็นเอียงให้ได้ เอายืดตามนะครับบ่ได้ถลายที่นะอยู่มันกับหมองแล้ว ก็ยืดตามเอานะครับ เห็นบ่ครับ หรือเฮาสิเอียงลง หรือเฮาสิบ่ตั้งก็นอนลงนิดนึงก็ได้นะครับ นอนลงสินิดนึงก็ได้นะครับ ให้เป็นฐานนะครับ บัดนี้มาเบิ่งการดีดนะครับ การดีดผมสิให้กอปิกกอสายก่อนนะครับ สาย 1 สาย 2 สาย 3 นะครับ การกอก็นับ 1 ถึง 5 นะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะครับ เบิ่งครับ 1 2 3 4 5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  เอาทีละ 3 ยกก็ได้นะครับ 1 2 3 4 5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  แล้วก็หยุดให้เฮาเมื่อย เฮาก็เริ่มใหม่นะครับ แต่แรกก็สิช้าเนี่ยนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 เฮ็ดให้เฮามือเฮาเคยชินนะครับ กับการกอปิกว่าเฮาสิเอาหม่องใดกอแล้วมันสิบ่ติด มันสิได้เร็วนะครับ ส่วนมากผมสิเอาปลายปิกนะครับ เอาสันปิกปลายปิกนะครับ สันปิกปลายปิกกอนิดเดียวครับ เอาจนได้ประมาณนี้นะครับ หรือใกล้เคียงนะครับ เฮาก็สิมาเริ่มเข้าโน้ตกันนะครับ กอปิกมีประโยชน์หยังนะครับ 1 2 3 4 5 นี่นะครับ มาฟัง มาฟังนะครับ นั่นบ่ครับ 1 2 3 4 5 นี่นะครับ ครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับ บทแรก บทเบื้องต้นนะครับ เริ่มหัดพิณใหม่นะครับ จากบ่เป็นเลยนะครับ การตั้งสายนะครับ การวางมือ วางนิ้ว การจับปิกนะครับ การก่อสายนะครับ ครับ ก็ฝากไว้ฝึกกันนะครับ เดี๋ยวผมสิลงคลิปประมาณ 3 วันต่อ 1 คลิปนะครับ เพื่อสิบ่ให้เกิดความขาดช่วงนะครับ ต่อการฝึก แต่ว่าขอความกรุณานะครับ สมาชิกนะครับ ที่อยากหัดอยากเล่นนะครับ เล่นได้บ่ได้ขอให้ลงคลิปในกลุ่มเฮานะครับ กลุ่มเรียนพิณง่ายนิดเดียวอาจารย์ยุทธนี่แหละ เพราะว่าจะให้ผมมีกำลังใจในการสอนนะครับ บางทีผมลงคลิปไปแล้วก็บ่มีสมาชิกให้การตอบรับนะครับ เอาไปฝึกเอง ผมก็บ่รู้ว่ามันพัฒนาไปปานใดนะครับ แล้วสิได้ต่อให้ได้จั่งใดนะครับ ครับผม ให้ลงมาให้ผมได้เบิ่งนำนะครับ แล้วผมก็สิได้ต่อคลิปต่อให้นะครับ ครับ ฝากไว้ประมาณนี้แหละครับ